นี่เนี่ยขาไก่นี่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นดิสเบรกไง ว่าเป็นธรรมดา
อันนี้มันของอาร์ เอ็ม นี่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวท็อปเลยไหมเนี่ย โอ้โหดิสเบรกด้วย
ดิสเบรก อืมหายากดิสเบรก
อันนี้ อันนี้ตั้งราคายังพี่
เอ่อสองหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
ครับนี่ถ้าเอาก็ทำให้เสร็จนี่ก็ยังไม่ได้ทำ
อ่า ก็คือทำนี้พร้อมใช้ทุกอย่างลื่นหมดเลย
ใช้ครับ ครับ
ทุกอย่างดีหมดนะ แต่ถ้าเกิดใคร ใครอยากได้ที่แบบว่า ข้าง เมื่อกี้ผมเห็นข้างนอกนะ หมื่นห้าใช่ป่ะ
ครับ
มีจัดรายการด้วย
ใช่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 
ถ้างบ
ปกติสองหมื่นกว่าหมื่นห้า
งบไม่ถึงเนี่ย หมื่นห้าก็มีแต่ว่าคนละรุ่นนะ
ครับ แล้วรุ่นตรงนั้นไม่มีดิส
อ่า ไม่มีดิสนะ อันนี้แบบ นี่นะ ตัวท็อปเลยนะฮะ ตัว ตัวนี้ นี่ เอ็กซ์ ที เลยนะ เอ็กซ์ ที นี่นะฮะ อาร์ เอ็ม Light and Mirror นะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจนะ คันนี้นะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ พร้อมส่งเลยนะ นี่แล้วมีเบียงชี่คันนี้มาอีกนะฮะ อุ๊ย คันนี้ทำไมตะเกียบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบเอโร่
อันนี้เป็นวินเทจใช่ไหมพี่
เป็นวินเทจครับ
โอ้แต่ตะเกียบสวยมากเลยเนาะ อ่า อันนี้ก็เพิ่งเข้านะฮะ
ครับผมเพิ่งมาเมื่อวาน
อ๋อ แคนนอนเดลไม่ใช่เบียงชี่นะฮะ ผมดูผิดขอโทษ
เร็ว
แต่ว่า โอ้โห นี่ตะเกียบสวยมากเลยนะ แอโร่นะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาไปทำนะฮะ นี่รถที่เพิ่งเข้ามาวันนี้ เดี๋ยวผมอัปเดตรถที่เข้ามาด้วยเลย ไม่ต้องห่วงนะ รถที่เพิ่งมาตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะติดป้ายเหมือนกันนี่นะ ที่ติดป้ายนี่ไม่ได้รถนะ นี่นี่นี่ นี่ นี่รถไฟฟ้านะ ตอนนี้รถไฟฟ้าทำทันไหมพี่
ไฟฟ้าก็มาเยอะทำ
ทำทันไหม
ก็พอทันครับช่างช่างตัวนี้ทำทำทำงานได้แล้วก่อนเออก่อนก่อนหน้านี้พอดีอุบัติเหตุนิดหน่อยก็ทำงานไม่ได้
<laughs> เริ่มนะ อ่ามีช่วงหนึ่งเขาหยุดไป
ครับหยุดไปตอนนี้ก็พอได้แล้ว
อ่า ตอนนี้ได้แล้ว
ครับ
รับรองว่าโอเคเลยนะฮะ อันนี้
นี่ก็สิบหกนิ้วโอ้โหนี่ก็หายากนะไลฟ์โปร
อ๋อ ใช่ เนี่ย
นี่สิบหกนิ้วอ่าสิบ speed
จักรยานไลโปนะ
สิบ speed เนี่ยสิบ speed เลยเป็นดิสเบรกด้วย
โอ้จากไลโปมีจักรยานด้วยนะเนี่ย
ใช่
นึกว่ามีแต่ตัวแต่ง
อ่านี่มาเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห มีบอมตันไบไฟเดย์มีหมด
ไปพอดีไปวันนี้
นะ เอาไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
สีแดง
สีแดงเพิ่งไปวันนี้เอง
โอ้โห สุดๆนะฮะ ตอนนั้นที่เข้ามาตรงนู้นก็ไปแล้ว ไบไฟเดย์มีอีกคันหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้ววันนั้นก็ไปแล้ว
ไปเหมือนกัน อันนู้นไปก่อนทำเลย
ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนทำ
อันนั้นไปตามสภาพ
อันนี้ไปพร้อมใช้
อันนี้พร้อมใช้
อืม โอ้โห นี่ไลโปนะฮะ จักรยานไลโปใคร ผมเกิดมาผมเพิ่งเคยเห็นนะ ผมเคยเห็นแต่ชุดแต่งนะ
เออ
โอ้โห นี่ไม่น่าเชื่อเขาจะมีจักรยานด้วย
เดิมๆยังไม่ได้ล้างอืมเดิมๆฟังเสียงโมก
โอ้โห นี่นี่สวยนะ นี่ของเขาไลโปทั้งทั้งคันเลยนะ
เออดิสเบรก
โอ้โห สิบเท่าไหร่ สิบหก
สิบ speed สิบ speed
สิบ speed สิบหกนิ้วใช่ป่ะ
ครับ
อ่า จักรยานพับไลโปนะฮะ นี่นะ จักรยานไฟฟ้าอีกนะฮะ อ่า ตอนนี้ช่างทำทันแล้วนะ มาดูได้เลย โอ้โห นี่เข้ามาเยอะแยะมากเลยนะ สุดๆ นี่ จักรยานไฟฟ้านะ อ่านี่นะมีส่งอันนี้ก็ส่งนะจักรยานไฟฟ้าส่งได้ใช่ไหมพี่
ได้หมดครับส่งได้ทั่วประเทศ
อ่า
ครับ
ใส่กล่องแพ็คแพ็คแบบที่เห็นข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใส่กล่องแพ็คเลยครับแพ็คเลย
แพ็ค ถึงข้างหน้าส่งทั่วประเทศเลยนะ
ส่งถึงหน้าบ้านเลยส่งแฟลตถึงหน้าบ้านเลย
ส่งฟรีด้วย ส่งให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย
ถึงหน้าบ้านเลยครับ
ลูกค้ากดกิ่งปุ๊บมาถึงจ่ายตังค์มีเก็บปลายทาง
ไม่ได้ไม่ได้เก็บไปทางเลย
อ๋อไม่ได้เก็บปลายทาง
ครับที่รับไม่ได้ต้องเก็บไปทาง
ก็คือ โอนเงินก่อน
โอนกันก่อนครับ
นะ แล้วก็รอรับของได้เลยนะฮะ
ครับ
รถไฟฟงไฟฟ้าเดี๋ยว เดี๋ยวไลน์คุยกันเดี๋ยวลองให้เลย
ครับ
ลองให้เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องห่วง นี่นะ เริ่มต้นประมาณสักสี่ห้าพันเองนะจักรยานไฟฟ้า
ก็ถ้าถ้ายังไม่ได้ทำน่ะถ้ายังไม่ทำก็สามพันกว่าสี่พันกว่าก็พอมีครับ
สามพันกว่า
ครับเอ่อหลังบ้านก็มีแต่ว่าชุดนี้ถ้าชุดมาใหม่เนี่ยก็จะถ้าตามสภาพก็อยู่ประมาณสี่พันห้าร้อยขึ้นไป
ฮะ โอ้โห
สี่พันห้าร้อยประมาณขึ้นไปครับ
ถ้าทำเสร็จแล้วพี่พร้อมใช้เลยแบบว่าทุกอย่าง
ถ้าทำเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณแปดเก้าพันบวกลบ
แปดเก้าพัน
ครับผมประมาณนี้
โอ้ยังยังถูกเยอะเลยนะ
พร้อมใช้เลยที่ปิดนี่เลยมีที่ชุบที่ชาร์จอะไรหมด
สภาพเนี่ยผมขึ้นผมขึ้นไปดูในห้างนะ
ครับ
สามหมื่นนะ
ครับ
สองหมื่นสามหมื่นนะที่รถไฟฟ้าญี่ปุ่นเนี่ย
เนี่ย เนี่ยอย่างนี้คือทำเสร็จพร้อมใช้นะอย่างตัวอย่างคันนี้เลยเก้าพันห้าครับ
โอ้โหนี่
มีเก้าพันห้านี่ทำให้ได้เลยนี่ภาพสวย
นี่นะ คือแบตพร้อมอะไรพร้อมเลยใส่ให้ใหม่หมดแล้ว
พร้อมเลยครับพร้อมเลยใช่ครับพร้อมเลย
โอ้โหนี่
แต่สภาพตัวนี้ก็ใหม่มากนะตัวนี้ผมว่า
ใช่ใช่ใช่เนี่ยดูสายดิ
สภาพค่อนข้างใหม่เลย
ส่วนใหญ่วงจรอะไรเขาไม่เสียนะ
ไม่เสียเสียยาก
เราเอามาเปลี่ยนแบต
เอามา แบตแทบจะไม่ได้เปลี่ยนพูดตรงๆแทบไม่ได้เปลี่ยนคือจะทำกุญแจเบื้องต้นกุญแจไม่มีมา
ไม่ได้เปลี่ยนด้วย โอ้โห อ๋อ อ่า
เออแล้วทำกุญแจแล้วก็ชาร์จแบตถ้าชาร์จเข้าเนี่ยแบตส่วนมากก็แทบจะไม่เสียก็เสียประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่เอามาเนี่ยแบตสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนมาก
โอ้โห ก็คือแบตญี่ปุ่นเลย
แบตญี่ปุ่น
แบตของเขาลิเธียมอะไรของเขาแท้ๆเลย
แบตของเขาจะดีใช่ครับของเราจะดีหน่อย
โอ้โหแสดงว่าโอเคนะ
ส่วนมากไม่ค่อยได้เปลี่ยน
คือ แบตแบตเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลย
ใช่ครับซื้อมาสิบคันอาจจะเสียอยู่คันหนึ่งแหละ
น้อยมาก อืม
ต้องเปลี่ยน
โอ้โห มาทำแค่ไอ้พวกสวิตช์เปิดปิดเฉยๆนิดๆหน่อยๆมาไล่สายใหม่อะไรใหม่แค่นั้น
ใช่ครับส่วนมากก็ แล้วก็ ใช่ครับ
แสดงว่าพร้อมใช้มาเลยนะฮะ
ของญี่ปุ่นงานคุณภาพมันไม่ค่อยได้เสีย
อ่านี่นะฮะ
เนี่ยอย่างตัวนี้อย่างนี้เอาถูกนะอย่างนี้ตามสภาพไม่ต้องทำแล้วตัวนี้ก็สี่พันห้า
โอ้ คันนี้นะ
นี่สี่พันห้า
สี่พันห้า
เป็นเฟรมเหล็กนะครับเออเฟรมเหล็กสี่สิบแปดโวลต์เนี่ย
ฮะ โอ้
สี่พันห้าใครอยากได้ตามสภาพนะคือไม่อยากไปเช็คนู่นนี่นั่นเอาเอง
อ่า
เนี่ยสี่พันห้าใช่ไหม
โอ้โหแต่ว่าแบตแบตใช้ได้อยู่แล้วงั้นโอเคแล้ว
แต่แต่ส่วนมากมันใช้ได้ครับ
ฮะ
เรายังไม่ได้เช็คเฉยๆส่วนมากมันใช้ได้อยู่
โอ้ นี่นะฮะ โอ้ถูกมากถูกมาก สี่พันห้า ได้รถไฟฟ้าแล้วนะฮะที่ถ้าคุณไปซื้อใหม่เนี่ยหรือว่าคุณไปซื้อที่อื่นมือสองเนี่ยผมว่ามีต้องมีหมื่นอ่ะ มีแน่ๆนะฮะแล้วถ้าเกิดขึ้นห้างเนี่ยผมเห็นมาแล้วสองหมื่นกว่าลองไปเดินดูได้นะ
ครับ
แบรนด์ที่เขาเอามาจากญี่ปุ่นนะบางทีจีนด้วยนะ <laughs> สามสี่หมื่นนี่จีนนะไม่ใช่ญี่ปุ่นนะฮะ อ่านี่นะฮะโอ้โหนี่
ก็ใหม่
สามร้อยกว่าคันนะฮะ อันนี้มีพ่อค้าเขาจองไปบ้างแล้ว เอาไปแล้ว
ก็จะไปบ้างแล้วพ่อค้าเอาไปหมดแล้ว
เอาไปแล้ว
อ่าเนี่ยเอาครับ
อันนี้ก็เหลือ อันนี้ก็เหลือที่พ่อค้ายังไม่เอา
ครับครับไม่เอาก็เราก็เอาไปทำค่อยทยอยออกไปทำ
มาดูได้เลย ฮะ
ทยอยออกไปทำนี่ครับกำลังบอกกำลังขายดีเลยแหละพวกวินเทจเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
มีเสือภูเขาวินเทจยังมาอยู่เนาะ อ๋อใช่ใช่เนี่ย
ขายดีมากเลยเนี่ย
พวกอารยา พวกบิสโตนพานาโซนิกเลยพวกนี้นะ
ครับ ใช่ครับมันขายดี
เนี่ยแล้วถูกนะ เท่าไหร่ สี่พัน ห้าพันบาท
ก็ถ้ายังถ้ายังไม่ทำก็ประมาณสี่ห้าพันบวกลบถ้ายังไม่ได้ทำนะ
ฮะ ฮะ
ทำเสร็จก็มีหกพันบวกลบหกพันเจ็ดพันอ่าประมาณนี้ครับ
โอ้แค่นั้นเอง ถูกมาก
ครับ
ได้ของญี่ปุ่นเลย
ครับ
นี่นะฮะ แท้ๆเลยนะฮะนี่แท้ๆเลยนะ
ญี่ปุ่นเลยตัวนี้อารยาญี่ปุ่นเลย
นี่เกียร์ก็เป็นชิมาโน่นะฮะ วินเทจ ล้างโซ่ล้างอะไรให้ใหม่หมดเลย
ครับไทเทนะตัวนี้
นี่คันนี้ คันนี้เป็นไทเทเนียมป่ะเนี่ย
ไทเทเนียมครับไทเทเนียม
โอ้ มาอีกแล้ว
ครับนะ
ล้ออย่างนี้ก็มีนะ ไทเทเนียมผมเคยเจอแต่พวกวินเทจนะ
ครับไทเทเนียม ครับตัวนี้เป็นพับได้เออ
พับได้ไทเทเนียม
ครับ
พานาโซนิกนะฮะ โอ้คันนี้เท่าไหร่พี่
ตั้งไว้หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
หมื่นเก้าเอง
ครับ
อู้นี่ดูข้อพับเขาดิ โอ้โห เฟรมไทเทเนียมนี่ไทเทเลยนะ ไทเทเนียม ชัดเจนนะ จักรยานพับไทเทเนียมนะ
ครับ
ล้อสิบสี่เนาะ
สิบสี่ครับสิบสี่เบาเบามากเลยเบา
โอ้โห
ประมาณหกเจ็ดโลนะหกเจ็ดโลเบา
โหไม่น่าเชื่อนะ อ่า อันนี้คือเพิ่งเข้ามาเลย
อันนี้ก็มาก่อนหน้านี้แล้วครับพร้อมใช้มาตั้งอาทิตย์ที่แล้วอะ
ฮะ อันนี้ทำยังพี่
ทำนะครับนี่
ทำแล้ว
นี่พร้อมใช้แล้วครับ
พร้อมใช้เลย
พร้อมใช้แล้วขี่ได้เลย
โอ้โห นี่ ใครสนใจนะตอนนี้มีแต่รถ
ครับมามาในคลิปนะหมื่นแปดพันพร้อมส่ง
พร้อมส่ง
หมื่นแปดพันพร้อมส่งเลย
โอ้โห ลดไปอีก ลดไปอีกเลยนะ
ครับ
นี่โอ้โหดูข้อพับนะอย่างวินเทจเลย
หมื่นแปดพันพร้อมส่งพร้อมใช้แล้ว
นี่นะ ยางก็เปลี่ยนแล้วนี่นี่ดูดิ
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว
นะ ใหม่เอี่ยมเลยนะฮะ โอ้โห ถือว่าถูกมาก ไทเทเนียมนะ ขอบอกนะว่าไทเทเนียมนะ ไม่ได้มีบ่อยๆนะ เฟรมไทเทเนียมเนี่ย นี่นะฮะ เดี๋ยวลูกค้ามาเลยนะฮะ ทักไลน์มาได้เลยนะ ทักไลน์ทักเฟซมา เดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ แล้วก็คุยกันได้เลยนะเนี่ย มาแล้ว ลูกค้ามาแล้วนะฮะ ถามคุยกันได้เลยนะ ว่าชอบแบบไหน เอาแบบไหนนะ เริ่มต้นเท่าไหร่ ราคาแบบไหน เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูกันเลยนะ นี่นะฮะ เพราะว่าบางทีถ้ารถลงเนี่ยไม่ได้ค่อยได้คุยกันหรอกนะ จะมีลูกค้ามานะฮะ ตอนรถลง รถลงเนี่ย ลูกค้าก็จะมาเต็มร้านเลยนะ พ่อคงพ่อค้านะฮะ โอ้โห นี่ เหมือนอเล็กมอร์ตันเลยวะ นี่นะ โอ้โห นี่มีมอเตอร์ด้วยไว้จักรยานเลยวะเนี่ย ดุมใหญ่ขนาดนี้ นะ นี่